สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาเรื่องราวเกี่ยวกับ bias นะฮะ ที่เราเรียกว่าความลำเอียง มาคุยกัน มันเป็นความลำเอียงในแบบที่เราไม่รู้ตัวเองด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า unconscious bias เคยสังเกตตัวเองไหมบ้างครับว่าหลายครั้งนะฮะที่เราตัดสินคนหรือตัดสินสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว โดยแทบที่จะไม่ได้คิดหรือไตร่ตรองอะไรเลย เช่นเวลาสัมภาษณ์งานกับคนคนหนึ่งเราอาจจะรู้สึกชอบผู้สมัครคนนี้ทันที เพียงเพราะว่าเขาอาจจะพูดจาคล้ายเรา มีความคิดที่เหมือนเรา จนกระทั่งเรารู้สึกว่าไอ้นี่มันคุยกันรู้เรื่องแฮะ โดยที่ยังไม่ได้ดูผลงาน หรือดูโปรไฟล์เบื้องหลังจริงๆว่าเขาเป็นคนยังไง ตัดสินแค่เพียงแว็บแรก อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆของสิ่งที่เราเรียกว่า unconscious bias ก็คืออคติ หรือความลำเอียงในแบบที่เราไม่รู้ตัวนะครับ จริงๆตรงเรื่องเหล่านี้มันเป็นเพราะว่าธรรมชาติของสมองคนเรานี่แหละ พยายามที่จะหาทางลัดในการตัดสินใจเพื่อที่จะลดภาระในการคิด ทุกคนมีแบบนี้หมดนะครับ สมองเองก็เรียนรู้นะฮะเก็บประสบการณ์เก่าๆจากที่เราเคยประสบมา แล้วก็วางไว้เป็นแพทเทิร์นเพื่อให้เป็นทางลัดทำให้เราคิดเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างธรรมชาติของสมองเนี่ยมันทำให้คนเราขี้เกียจอยู่แล้ว เพราะว่ามันฉลาดเกินไงฮะ มันจะหยิบทุกอย่างมาวางเป็นแพทเทิร์นเป็นรูปแบบเอาไว้ ถ้าเราประสบกับสิ่งใหม่ๆ แล้วมันไป matching กับแพทเทิร์นที่อยู่ในสมองเราเนี่ย มันจะตัดสินใจได้เร็วขึ้น ซึ่งถ้าเราตระหนักเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ว่าสมองเราทำงานแบบเนี้ยสิ่งหนึ่งที่เราจะรับรู้แล้วก็เรียนรู้ได้เลยคือเราบางเรื่องเราอาจจะต้องคิดให้มากขึ้นไตร่ตรองให้มากขึ้น เพราะว่าเราไปโทษสมองก็ไม่ได้ เพราะว่านั่นคือธรรมชาติของมัน แต่เพื่อให้การตัดสินใจของเราเนี่ยลดอคติลง แปลว่าเราก็คงต้องหาข้อมูลบางอย่างเพิ่มเติม แทนที่จะตัดสินใจอย่างรวดเร็วนะครับ ความลำเอียงในลักษณะแบบไม่รู้ตัวที่เป็น unconscious bias เนี่ยในทางทฤษฎีมีอยู่หลายแบบมากนะครับ แต่จะมีอยู่ 3 รูปแบบที่เรามักจะคุยกันแล้วก็เจอกันอยู่ตลอด เช่นรูปแบบแรกก็คือ confirmation bias เราเลือก สนับสนุนหาข้อมูลเฉพาะ ที่มันตรงกับความเชื่อของเรา confirmation bias ตัวนี้เจอกันบ่อยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่า conformity bias คือออกันไปตามเสียงส่วนใหญ่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่คิดแบบนี้ก็น่าจะถูกต้อง ซึ่งหลายครั้งมันไม่ถูกนะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 เราเรียกว่า stereotyping นะครับ เหมารวมว่าคนบางกลุ่มจะต้องมีคุณลักษณะแบบนี้แหละ 3 ตัวนี้เจอกันบ่อยโดยที่คนเราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ วันนี้เรามาแตะตัวคำว่า confirmation bias กันก่อน ตัวนี้มันเป็นความลำเอียงแล้วก็อคติที่เกิดขึ้นบ่อยในยุคนี้ก็ว่าได้เพราะอะไร เพราะบางทีเรามีแนวโน้มที่จะมองหา เลือกเชื่อตีความหาข้อมูลเฉพาะที่มันสอดคล้องกับความคิดแล้วก็ความเชื่อของเราที่มีอยู่แล้ว โดยที่ไม่รับข้อมูลที่มันขัดแย้งกับความเชื่อนั้น สมองเราทำตัวเหมือนถ้าเรามองกันจริงๆเหมือนนักกฎหมายนะครับ ที่พยายามจะหาหลักฐานมายืนยันข้อสรุปที่เราตั้งไว้แล้วเนี่ยมากกว่าที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แสวงหาความจริงจากข้อมูลในทุกด้าน สิ่งที่เราเห็นบ่อยๆ คืออย่างเวลาเรา present หรือได้ยินทีมงานเรา present ว่าโครงการนี้จะต้องไปได้สวยนะครับพี่ น้องๆทีมงานเขาก็จะพยายามเอาหลักฐานเชิงบวกที่ สนับสนุนความคิดว่าโครงการนี้มันดี โดยที่พยายามจะกลบหรือไม่ก็ไม่พูดถึงไอตัวสัญญาณเตือนในแง่ลบของโครงการนี้ อันนี้คือลักษณะ confirmation bias หรือกรณีที่หัวหน้าทีมมองประเมินลูกน้องนะครับ มองว่าพนักงานคนนี้ไม่ค่อยมีความสามารถเท่าไหร่เลย ก็สังเกตเราจะมีแนวโน้มว่าจะสังเกตแต่ข้อผิดพลาด โดยที่ไม่มองถึงความสำเร็จเล็กๆของเขาเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะมองแต่เรื่องที่ไม่ดีของเขาตลอดเวลา ซึ่งผลลัพธ์ก็คือการตัดสินใจมันก็จะเอียงไปข้างหนึ่ง โดยที่เราไม่มีข้อมูลครบถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจ แบบนี้เราเรียกว่า confirmation bias ยิ่งในโลกปัจจุบันนะครับที่โซเชียลมีเดียกลายเป็นช่องทางหลักในการรับข่าวสารของเราเนี่ยไอ้ confirmation bias เนี่ยยิ่งเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่าแพลตฟอร์มทั้งหลายมันทำงานด้วยอัลกอริทึมที่ถูก วางระบบไว้แล้วครับว่าจะต้องเลือกแสดงเนื้อหาที่เรามีแนวโน้มจะชอบอ่านกดไลค์หรือว่าแชร์ให้คนอื่น เพราะอะไรเพราะว่าโซเชียลมีเดียพวกนี้เขาต้องการที่จะให้เราอยู่บนแพลตฟอร์มเขาให้นานที่สุด ดังนั้น AI เบื้องหลังเนี่ยมันก็จะป้อนข้อมูลที่เราหยุดอ่านนานอ่ะถ้าเราไถ feed ไปเรื่อยๆ สังเกตไหมฮะไถ feed ไปเรื่อยเราไม่รู้หรอก feed ข้างล่างมันคืออะไร แล้วมันก็ไม่ได้เตรียมล่วงหน้าด้วยนะครับ มันก็จะดูว่าถ้าเราหยุดใน feed ไหนนานเนี่ยมันจับเป็นวินาทีเลยนะครับ ถ้าหยุดใน feed นี้นานกว่าอันอื่นข้างล่างมันจะเริ่มไปหา feed ที่คล้ายๆกันมาป้อนให้เราอ่านเรื่อยๆ เนี่ยอันนี้เราเรียกว่าเป็น confirmation bias ซึ่งปัจจุบันนี้หลายครั้งเนี่ยสังเกตไหมครับเวลาเราอ้างอิงหรือพูดถึงอะไรเนี่ยหลายคนก็จะบอกเนี่ยผมดูในอินเทอร์เน็ตและผมดูใน Facebook และผมดูในAI ChatGPT และมันมีแต่ข้อมูลเหล่านี้ นะครับมันมีแต่ด้านดีไม่เห็นมีใครพูดในด้านลบเลย แน่นอนสิฮะเพราะว่า feed เหล่านี้มันจะป้อนในสิ่งที่เราชอบอ่านอยู่แล้ว ดังนั้นยิ่งในยุคนี้มันยิ่งต้องระวัง ผลก็คือมันจะทำให้เราอยู่ในสิ่งที่ภาษาวิชาการเขาเรียกว่า echo chamber ก็คือห้องที่มันสะท้อนแต่เสียงเดิมๆ ได้ยินแต่เสียงสะท้อนจากความคิดของตัวเอง ข้อมูลก็เลยไม่มีความหลากหลาย มันยิ่งทำให้เราเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่ถูกท้าทายจากมุมมองที่มันต่างออกไป เนี่ยอันนี้เป็นข้อเสียนะครับ ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าปัจจุบันนี้โลกมันเป็นอย่างนี้จริงๆ เราคงต้องชั่งใจแล้วก็พยายามมองไปอีกมุมหนึ่ง คือทำตัวให้มีฝ่ายค้านในตัวเราเองอะครับ ถ้าเราอ่านเจออย่างนี้เยอะๆ เอ๊ะ มันต้องมีต่อมเอ๊ะแล้วล่ะฮะ ฝ่ายค้านในสมองเราจะต้องทำหน้าที่ขึ้นมาเลยว่า เอ้ย มันไม่มีจุดไม่ดีเลยเหรอ หรือบางครั้งอ่านแต่เจอแต่ข้อไม่ดีไม่ดีไม่ดี เอ๊ะ มันไม่มีจุดดีบ้างเลยเหรอ สิ่งเหล่านี้มันจะช่วยทำให้อคติที่มันอาจจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ มันจะลดลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสติอยู่ดีครับ สุดท้ายมันก็วิ่งกลับมาที่ mindfulness นะฮะ ว่าคือสติสตังของเรามีมากพอที่จะ เบี่ยงออกไปอีกประเด็นหนึ่งไหมนะฮะ ดังนั้นการเลือกข้อมูลนะครับ ก็คงต้องระวังให้ดี ถ้าเรามีความเชื่อว่า มันเป็นแบบนี้อย่างเช่น หัวหน้าทีมบางคนเชื่อว่าคนรุ่นใหม่มันไม่มีความอดทนเลย พอเห็นพนักงานลาออกเร็วยิ่งเกิดความมั่นใจในเรื่องนี้เลย ว่าเห็นไหมล่ะ ความเชื่อเนี่ยถูกต้อง ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ถูกก็ได้ เพราะว่านี่คือเคสเดียว ก็คงต้องทำให้ มันมองอีกมุมหนึ่งให้ได้ครับ หาข้อมูลที่มันมา balance ความคิดของเรา นะครับ ในการตีความเข้าข้างตัวเอง ในการจดจำนะครับ ข้อมูลต่างๆที่มันโผล่มาโครงการ A คือความสำเร็จ เพราะฉะนั้นมันก็คือเล่าแต่เรื่องดีของโครงการนั้นนะฮะ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า confirmation bias ถ้าเราจะแก้นะครับ ก็อย่างที่บอกตั้งตัว เป็นฝ่ายค้านให้ตัวเอง ลองดูซิว่ามีอีกมุมนึงไหม พยายามมองเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ เอาข้อมูลเอาข้อเท็จจริงมาท้าทายตัวเองนะครับ หรือว่าถ้าเป็นการประชุมทีมงาน เราก็อาจจะตั้งอีกทีมหนึ่งอีกคนหนึ่งให้เป็นฝ่ายค้านในการประชุมแต่ละครั้ง ให้มีการหมุนเวียนกันไป วันนี้คุณเป็นนะ อีกวันหนึ่งอีกคนหนึ่งเป็นนะ เพื่อจะได้ balance ความคิดไม่ให้เกิดเรื่องของ bias เหล่านี้นะครับ สิ่งที่หลายการประชุมหลายองค์กรเขาใช้อะครับ เขาใช้คำว่า devil's advocate role ก็คือให้มีคนรับหน้าที่แย้งอย่างเป็นระบบ คือไม่ใช่แบบเอะอะก็เถียงนะครับ แต่คนนี้จะต้อง ในการประชุมวันนี้คุณจะต้องทำหน้าที่เป็นฝ่ายแย้งนะ หรือฝ่ายค้านนะ เขาก็จะต้องไปหาข้อมูลในอีกด้านหนึ่ง เพื่อเอามาคุยกันนะครับ อันนี้ก็จะทำให้การตัดสินใจของเรามัน balance ในแง่ของทั้งมุมดีมุมไม่ดี แทนที่จะเชื่ออยู่ในมุมเดียวที่มันเรียกว่า confirmation bias นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นอคติตัวแรกที่เรามักจะเจอกันบ่อยนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมาคุยกันในอคติตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นะครับ ที่มันอยู่ในความอคติที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ประเด็นวันนี้ก็จะอยู่ที่ตัว confirmation bias ไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมา ตอนต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ต่อนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ